สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เราจะมาตั้ง auto ดันเจี้ยนพัฒนานะ ชั้น 15 แบบทุกชั้นเลย เดี๋ยวจะให้ไปดูคร่าวๆนะว่ามันมีตัวอะไรบ้างยังไง ไปที่ธาตุไฟก่อนเลย ตัวที่ต้องมีทุกดันยกเว้นดันแสงนะ ก็คือบิกิต เดี๋ยวเราจะบิกิตเนี่ยคือ C ไหนก็ได้ ตั้งแต่ C0 ขึ้นไปเลย ก็เน้นถึกๆไป ใส่บล็อก100หรือไม่100ก็ได้ แต่เป็นเซตบล็อก ใส่ให้ไปยืนถึกๆเฉยๆ ส่วนถ้าอัพ skill จำเป็นต้องอัพจริงๆ คือ skill นี้ตีปกติกับ passive นะคะ สอง skill นี้มันจะทำให้เราแบบโดน damage ได้ไม่เจ็บมากสำหรับคนที่แบบ C ตัวละครตัวอื่นยังไม่เยอะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงก็ใส่ตามสายก็ได้จะใส่เป็นเพิ่มกายภาพก็ได้ แต่ถ้ามีวินดี้4ดาวขึ้นไปเลยนะ ใช้ได้หมด เอามาเลย เพราะมันจะเก่งมาก สร้างความเสียหายต่อบอส เป็นอะไรที่แบบดีมากเลย ส่วนไอเทม เราจะใส่เป็นเซตตีบอส แต่ให้เป็นเปอร์เซ็นต์พลังโจมตีออฟหลักทุกชิ้นเลยนะคะ ทุกชิ้น ออฟรองก็ถ้าให้ดีก็มีผลเข้าเป้าก็ได้ มันจะดีมากเลย ถ้ามีผลเข้าเป้าสูงๆ แต่ว่านี่ไม่มี ก็ใช้อะไรก็ได้ ใช้ไปเถอะ มันชนะอยู่ดีนะคะ แล้วก็ตัวนี้ลาเนีย ใครไม่มีลาเนียใส่ตัวอื่นก็ได้ ใส่ตัวไหนก็ได้ที่เป็นตีติดน้ำแข็ง หรือว่า skill ที่เป็นเกี่ยวกับน้ำแข็งนะ ดันไฟ หรือถ้าใครแบบอยากจะเก๋ๆหน่อย มีเกเรดัสอย่างเงี้ย เอามาตั้งคนเดียวเลย เกเรดัสตีปกติก็น่าจะแตกแล้วมั้ง ส่วน skill auto นะ เราจะตั้งเป็นประมาณนี้ เริ่มมาวิกิต buff ก่อน แล้วก็เอเลเนียนะ แล้วก็ตามด้วยฮิล แล้วก็ skill ลาเนีย ประมาณนี้ อันนี้ก็จบแล้ว เลิกเดี๋ยวพาดู เดี๋ยวพาทัวร์ buff
อย่ามาเร่งสิ เดี๋ยวก็ระเบิดหรอก
ประทับตราปึ้ง
เฮ้ย อย่าด้วยแสงสว่าง
ถ้าคนที่ใส่เข้าเป้ามาเยอะหน่อยนะ ไอตัวเอเวเนียเราเนี่ยมันจะตีติดน้ำแข็งบ่อย เนี่ยอย่างเงี้ย แต่นี่ใส่มาแค่15มันก็ยังติดอยู่ แล้วก็พึ่งดวง แต่มันก็ชัวร์อยู่ดีอะ
ประทับตราปึ้ง
แล้วถ้าเกิดว่าลาเนียของใครนะที่แบบว่ายืนไม่ไหวจริงๆก็สามารถที่จะใส่เป็นลด damage หรือว่าเซตเลือดหรืออะไรก็ได้นะ ให้ยืนถึกๆพอ เอามาเป็นแข็งช่วยได้นิดหน่อยให้เอเวเนียมันตี
สนุกกันไหมคะ
จบ แป๊บเดียว รอบ 47 วินะ 47 วิ บวกกับไม่ต้องมานั่งกด skill เองนะ ใครที่เบื่อก็ตามได้นะคะ ต่อไปก็เป็นธาตุน้ำ ธาตุน้ำ โอ้โห ตัวละครก่ำมาก แต่ยกเว้นไอ้2ตัวนี้นะ จริงๆหา ID ที่มัน ดาวน้อยกว่านี้ไม่ได้ แต่ถ้ามีดาวน้อยก็ใช้ได้เหมือนกัน ดันนี้มันค่อนข้างที่จะจุกจิกนิดนึง คือมันต้องใช้ตัวละครเยอะ แต่ตัว damage แค่ตัวเดียวก็พอ ตัวที่ดีที่สุดนะ ลดว่าให้เจน ตัวนี้คือตัวอีเจนเนี่ย ตัวเนี้ยคือดีสุดเลย ตีติดพิษ เดี๋ยวพาเข้าไปดู เดี๋ยวตั้ง skill ให้ดูก่อน อ่ะ buff พิษกิจ แล้วก็ติดพิษ buff เพิ่ม damage แล้วก็ค่อย heal ทีหลัง ซึ่งมันไม่ได้สร้าง damage เยอะเท่าไหร่ เราก็ค่อยตัด heal ทีหลังเอา ไป ต่อสู้ซ้ำ อ๋อ
โย
ใครไม่มีราเนียใช้เฟิงเยี่ยนก็ได้นะ ให้มากันสถานะเฉย
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะ ขอบอก ย่อ ว่ายน้ำเป็นไหม
นะตีติดแหละ เดี๋ยวออกไปเดี๋ยวไปติ๊กดู item ให้ ลืมบอก item
เยอะ ระเบิดน้ำ
นะมันจะ heal แต่เราก็ยังไม่สร้างความเสียหาย เห็นปะ 15,000 ทุกดอก จะแรงขึ้นอารีนา buff ให้อีก แล้วเราค่อยมาตัด heal รอบนี้เอา
ว่ายน้ำเป็นไหม
แบบนี้มันจะเร็วกว่า
ฮะ โดนนี่ไปซะ
จบ
ดันตกเป็นเป้าหมายของฉัน ก็ซวยไปนะ
จบเลย 36 วิ เดี๋ยวกลับไปดู item เจนเหมือนกันเลย เหมือนกับตัวอื่น ใส่เป็นเปอร์เซ็นต์พลังโจมตี หาให้สูงที่สุดถ้าจะเป็นไปได้แล้วก็ผลเข้าเป้า ใครมีแหวนแบบตีบอส แหวน4ดาว5ดาวก็ใส่เข้ามาเลย ให้มันสร้างความเสียหายเยอะๆ อันนี้นะ ใส่เข้ามาได้เลย ตัวอื่น อ่ะวิจิตดูไปแล้วเหมือนกัน ลาเนียก็เหมือนกัน ก็เซตโจมตี โจมตีล้วน โจมตีเปอร์เซ็นต์ออฟหลักล้วน ใส่เป็นเซตบอส ตัวนี้ก็อะไรก็ได้ อีเนี้ย อีแคดดี้อ่ะ แล้วแต่จะใส่ถึกใส่อะไรก็ได้ ลีน่าก็ใส่เป็นเซตฮิลหัวใจ เอามาฮิลแรงๆ ผ่านแล้ว ง่ายเกิน อันนี้จุกจิกหน่อย ดันหิน ดันหิน ใครที่มีพลาย มีอะไรก็ใส่ๆไปเถอะ ที่มันตีติดไฟ skill ติดไฟนะ ยิ่งมีไฟเยอะมันก็ยิ่งแบบว่า ยิ่งจบเร็ว แต่นี่จะเอาแบบว่า แบบสำหรับบ้านเด็ก ไอเนี้ย ซีมันเยอะไปหน่อย <laughs> ซีมันเยอะไปหน่อย แต่มันหาซีน้อยไว้ได้กว่านี้ไม่ได้ แต่ว่าจริงๆมันก็ประมาณ C 2 C 2มันก็ได้แล้ว แต่ว่าทุกคนเล่นกันมานานแล้วอ่ะ C 6ก็น่าจะมีกันแล้วมั้ง ตัวนี้นะ ตั้ง skill ไอ เซต item เหมือนกัน เหมือนกันเลย เปอร์เซ็นต์ เข้าเป้า ตัวอื่นก็เหมือนกันที่เป็นตัว damage อันเนี้ยเหมือนกัน อันนี้ก็คืออันนี้ใช้ตีประสาทนะ ก็เลยเป็นเซตที่โอเคหน่อย อันนี้ใส่มากัน stun ไปแล้วมันมีอีกทีมนึง ลืมบอก ถ้าใครที่จะเล่นแบบ damage จบเร็วๆนะ มีพายอย่างเงี้ย มีพายแล้วก็ใส่พายเข้าไปได้ ใส่พายแล้วก็ใส่ซิกยืนข้างหน้า แล้วเอาพายกับอีราเชล2ตัวยืนข้างหลัง ไฟแป๊บเดียวจบ บิกิต buff ให้ แต่มันก็ได้แต่อันนี้จะเอาเป็นแบบนี้ให้ดูก่อน skill เริ่มมาลด damage ก่อน แล้วก็ติดไฟ แล้วก็ buff บิกิต แล้วเราก็จะไฟต่อ นะ โอ้3รอบเหรอ
จงเริงระบำปิดท้าย
ไปแบบรวดเร็วนะ
อย่างงดงาม
เดี๋ยวคลิปมันนานเกิน
ยะ
นะ ไป
สำเร็จ เยอะ พลังเยอะนักเหรอ งั้นก็แบ่งมาให้ฉัน
ฮิลกับโล่นี่ก็เซตไว้เผื่อแบบมันแรงเกิน เราไม่ไหวแล้วก็เซตไว้เผื่อ
บทเพลงแห่งการรักษา
ส่วน skill อื่นก็ไม่ต้องเซตอะไรมากมายแล้วถ้ามันเหลือเดี๋ยวมันก็ใช้เอง พอดี
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
กลางโล่ ได้ออกก่อนที่มันจะตีปกติ ติดไฟเพิ่ม
ดอกไม้ไฟเริงระบำ
1 บัฟ 51,000 เหมือนเยอะนะ แต่น้อยอยู่นะ 51,000 เหมือนเยอะแต่น้อย เหมือนเยอะแต่น้อยอยู่ ดันนี้มันจะผ่านยากๆหน่อย จะช้าๆหน่อย ถ้าใครมีตัวแบบพวกพายพวกอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเร็ว อย่างเบริก้า เบริก้า พวกตัวพวกเนี้ย อันนี้ก็มีแต่ว่าไม่ได้ใช้อะ เอาลองเป็นตัวม่วงมาหาง่ายๆ มาให้ใช้ก่อน เนี่ยเทิร์นหน้าก็ได้จะจบแล้วให้มันออก จบ
จงคุกเข่าต่อหน้าฉัน
นี่ นาทีกว่า ไป ไปธาตุอื่น อันนี้ธาตุหิน ต่อไปธาตุแสง ธาตุแสง ไอ้นี่คือ ใช้ตัวละครที่เขาแจกให้ก็ได้นะ ธาตุแสง ฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปที่ธาตุแสงต่อ อ่ะ คือจะลิง C0 หรือ C ไหนก็ได้ได้หมด แต่ที่แน่ๆคือต้องเอาเป็นลิง ลิงก็ใส่เป็นเซตนี้นะสำหรับคนที่ลิง C น้อยๆเนาะเราเอามาแบบว่า ผ่านคอนเทนต์อื่นด้วย แล้วก็ เอามา heal หลักๆคือเอามาเน้น heal ประมาณนี้ นี่ ส่วนตัวอื่นใครมีคลายก็ใช้คลาย C น้อยๆก็ได้หรือว่าไม่มีก็ใช้เป็นตัวอื่นที่ตีหลายฮิตหรือถ้าไม่ยืนไม่ไหวก็ใส่ตัวฮิลเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งแทนตำแหน่งคลาย ส่วนตัวนี้น่าจะมีกันทุกคนอยู่แล้วเกมมันแจก เป็น C ไหนก็ได้ อัพ skill ไม่อัพก็ได้ แต่ว่าใส่ถึกไว้ก่อนกันตาย นี่ที่ใส่หัวใจเพราะว่ามันจะได้ heal เพิ่ม จากลีน่า ก็ส่วน โคอี้ใส่เป็นเซตอะไรก็ได้ที่เป็นเปอร์เซ็นต์เลือด ใส่จะยำเลือดมาก็ได้ได้หมด อ่ะเราจะวิธีจัด skill ก็คือเริ่มล่อมาที่ตรงนี้ก่อน โจ๊กเกอร์ตัวนี้ก่อนแล้วก็ลบ buff เพราะว่ามันจะ buff เวลามัน buff มันทำให้ตัว damage ของอิปุกิแสงเนี่ยมันแรงมาก แล้วเราก็จะลำลิงต่อ เอาไว้ heal สู้เลี้ยงไปเรื่อยๆ เลี้ยงไปแบบเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ๋อเยอะเกิน อ่ะเดี๋ยวเริ่มเลย
ฮ่า
อ๋อเลือกไพ่มาสักใบสิครับ
ปุกิบีม
เนี่ย buff ตัวเนี้ย มัน buff ขึ้นมาเราก็ต้อง เอาคลายลบ buff ใครที่ไม่มีคลายนะ ก็ใช้ให้เป็น skill ตัวนี้แทน skill นี้มันก็ลบ buff เหมือนกัน
บาปของเจ้าด้วยความตาย
นะค่าจัด buff เนี่ย skill นี้ ให้เรียงเป็น skill ที่2เดี๋ยวเกมระบบเกมมันก็จะเรียงมาให้พอดี เราก็จะแบบว่าลบออกไปได้พอดี
ให้อภัยความผิดบาปของเจ้าด้วยความตาย
แต่ว่าลิงอะต้องใช้ เพราะว่า ชีวิตจะได้สบายขึ้นมันก็ฮิวเรื่อยๆ เวลามันออก skill ฮิวตามเลือด2,000
ข้าจะให้อภัยความผิดบาปของเจ้าด้วยความตาย
เอาไปกินซะ เยอะ
ฮ่า ปุกิบีม
ต่อ
กระบองวิเศษจงขยายใหญ่
ข้าจะให้อภัยความผิดบาปของเจ้าด้วยความตายฮ่า
แต่มันจะเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆเลยนะไอตัวฟูกิแสงเนี่ยเราเริ่มจะแบบจะไม่ไหวละจะเริ่มจะไม่ไหวกับมันละ ต้องรีบหน่อย ลบ
ความโกรธของข้า รับไปซะ
ตัวละครตายได้นะเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะเหลือลิงคนเดียวมันก็จะชนะอยู่ดี ก็ไม่แพ้
อ๋อเลือกไพ่มาสักใบสิครับ
น่ะ ต่อให้เหลือลิงตัวเดียวก็ไม่แพ้ชนะอยู่ดีเพราะลิงมันก็จะทุบ เหมือนแรงแต่ก็เบา <laughs>
ข้าจะให้อภัยความผิดบาปของเจ้าด้วยความตาย
ส่วนใครที่มีลิง C6 นี้น่าจะจบเร็วกว่านี้นะจะทุบดอกเดียวตายเลยมั้ง เลือดอย่างนี้
มายากล
อันนี้ลิงล่างแล้วก็จะลีน่าฮิว จบ
เสียงรบกวนหายไปได้สักที
แบบฉิวเฉียด จบแบบฉิวเฉียด ถ้าไม่ไหวจริงๆก็เอาลีน่าไป skill แบบช่วงต้นๆให้มันฮิวช่วยนะ ต่อไปด่านต่อไปเลย ด่านนี้จะง่ายหน่อยตัวละครที่ทุกคนหลายๆคนมี กันก็คือเฟย่า ถ้าไม่มีพีดำก็เอาพีดำออกใส่เฟย่าแล้วก็ใช้เป็น เลใช้เป็นเลแทน เนี่ยใช้เป็นเลตัวนี้แทนตัวที่เกมมันแจกมา ใส่เข้าไปสักหนึ่งตำแหน่งแต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือ2ตัวนี้คือบิสกิตกับ ลีโอ นะแล้วก็ตัวฮิล1ตำแหน่งไม่มีลีน่าก็ใช้เป็นคารอนนี่ก็ได้ ส่วนเรียง skill ก็เริ่มมาแล้วก็ buff บิสกิตก่อน buff เสร็จแล้วเราก็เนี่ย ใช้พีดำ ถ้าไม่มีก็ใช้เฟย่า สลับกันไป ใช้ทุก skill ที่มันมีเลือดไหลอะ เริ่มเลย เซตเหมือนเดิมนะที่ไม่ได้เปิดของให้ดูอะแต่ว่าใส่เซตเหมือนกันกับตัวละครอื่นก็คือ ไอเทมเซตตีบอส ไฮด้าแล้วก็เปอร์เซ็นต์พลังโจมตี ไม่เน้นอะไรมากเน้นแบบทำให้มันโดน dot อย่างเดียวอะ
คอยดูเถอะ
เหมือนลืมเอาตัวลบ buff มาป่ะวะ
จงดำ
ไม่น่ารอดนะเนี่ย
สู่ความมืดมน
<laughs> ติดละ
ดูซะว่าวารังเขาสู้กันยังไงระเบิดไปซะ
สามตามแบบว่า300,000ป่ะ300,000หรือ30,000ว่าเรื่องเลขมันทับกันเมื่อกี้
สู่ความมืดมน
ถ้าพีดัมมันก็จะแบบว่า
บทเพลงแห่งการรักษา
พีดัมมันก็จะแบบว่าจบเร็วหน่อยง่ายหน่อย
จงดำดิ่งสู่ความมืดมน
เขีย
ใครที่ยืนไม่ไหวนะ จะเปลี่ยนแบบสมมติไม่มีพีดัมแล้วก็ยืนไม่ไหวด้วย ก็คือเอาพีดัมออกใส่เป็นเฟย่าหรือว่าเป็นเล
เอาไปกินซะ
ส่วนอีกตัวหนึ่งตำแหน่งก็ใส่เป็น มันชื่ออะไรวะตัวเต้นรำอ่ะ
ได้เวลาจัดการแล้ว
วาดมันให้หมด
ไม่อ่อนแอเกินไปหน่อยเหรอ
มันชื่ออะไรวะ จำชื่อไม่ได้ แป๊บหนึ่งนะ ต้องไปดูชื่อมันก่อน นี่เดี๋ยวจะลองจัดให้ดู ให้เห็นภาพ ลูซี่ ลูซี่ แบบนี้ ลูซี่
ลองทำตามฉันดูสิแบบนี้
อ่ะ มันจะเป็นแบบนี้ ลูซี่ เอามาไว้ขจัด buff ก็เรียง skill เป็น skill ที่ลำดับที่2 เวลามันเปิดมาอย่างเงี้ยเราก็ใส่ลูซี่เข้าไป buff สวนนะ แล้วก็ตัวละครข้างหลังถ้าไม่มีเฟย่าอีกก็เล
ใครหน้าไหนก็หนีข้าไม่พ้น
ก็จะประมาณนี้ เราไปดันต่อไป มาจบกับดันนี้ที่ ค่อนข้างจุกจิก เพราะว่าถ้าตัว damage ไม่พอของไม่ครบก็ไม่น่าจะจบสองฉีดตาย น่าจะตายแทน ให้ตัว คิงเปเป้เนี่ย คิงเปเป้ตัวเนี้ย เลือดมัน4 เอ้ย ไม่ใช่ เลือดมัน7 740,000 740,000 เราต้องฉีดได้ประมาณสัก 300,000 300,000 ถึง 350,000 แล้วก็พึ่ง damage ตัวอื่น ใครที่ไม่มีเอสปาด้า อันนี้ซีเหมือนซีเยอะเอามาฉีดจริงๆไม่ใช่นะ เอามาแค่แปะ skill ล่างเฉยๆ จะใช้เป็นตัวอื่นก็ได้ ใช้เป็น แอเรียลใส่แทน หรือว่าจะใช้เป็น มันชื่ออะไร คิริเอล คิริเอลก็ได้ แต่ว่าปาร์ทาวต้องฉีดแรงๆหน่อย เนี่ย stack คาร์ทาวก็ประมาณนี้ จุดอ่อน100 บาครบ buff วิกฤต ส่วนพวกนี้ก็ ถ้าใครยืนไม่ไหวก็ใส่เซตถึกก็ได้ ไม่ได้เอามาทำ damage อะไรอยู่แล้ว แค่เอามา ยืนเฉยๆ พึ่ง passive สัตว์เลี้ยงก็ประมาณนี้ แต่เดี๋ยว auto ให้ดู เรียง skill อ่ะคุณยังไม่ได้เรียงอันเนี้ย เรียง skill ก็ เริ่มรอบมาเราวิกฤตก่อน แล้วก็ mark แล้วก็เจาะเกาะ เจาะเกาะหรือเปล่า แล้วก็ buff ฉีดเลย แบบนี้ นะ มันมีเกาะให้เจาะเปล่าวะ ปกติก็ buff ไปอ่ะ เอานี่ไง เกาะมันเยอะ ถ้าเริ่มรอบ
มงกุฎนี้พอดีเป๊ะ
ถ้า damage ประมาณฉีดเหมือนฟาสเท้า ของ ฉันนะมันจะจบพอดีเลย
ในนามของเทพเจ้า
แปะ5 turn
แข็งแกร่ง
ถ้าอยากได้ damage เพิ่มก็ไม่ต้องเอาเอสปาด้ามานะ ใส่เป็นตัวอื่นที่มา buff ให้อะที่ buff ไปทับกับพวกเนี้ย อิริเอลแอเรียล
จงสิโรราบ
แล้วก็ใช้มิโฮมาร์คข้างล่างเอาแทน
พลังแห่งการทำลาย
300,000 340,000 เพิ่มกับ damage ตัวอื่นตีปกติไปด้วย
ความมืดอันเปล่งประกาย
มันก็จะพอดี แต่ว่าถ้านานกว่านี้อีคิงเปเป้เนี่ยคือระเบิดตัวแตกหมดนะ
ดูให้ดีพลังของจักรพรรดิ
ไม่เหลือ
ทุกคนต้องคุกเข่าลงต่อหน้าข้า
ฮะ จบ หมดทุกดัน 15 หมดทุกดันแบบ auto ด้วย ก็คือ ลองทำตามกันดูนะคะ ถ้าใครแบบว่าอยากถามอะไรเม้นไว้ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวจะมาไล่ตอบนะ โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ